สวัสดีครับ ลูกนักเรียนทุกคนนะครับ แล้วก็สวัสดีไปยังผู้ปกครองนะครับ และคณะคุณครูนะครับ โรงเรียนบ้านวังปะโดทุกท่านนะครับ วันนี้ พบกับผมนะครับนายกสิณพจน์ พรมดอนกลอยนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านวังปะโดนะครับ จะมาพูดคุยเรื่องมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ในสถานศึกษา โรงเรียนบ้านวังปะโดได้กำหนด 6 มาตรการหลัก เพื่อเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด -19 นะครับ มาดูกันที่มาตรการที่ 1 นะครับ โรงเรียนมีมาตรการการคัดกรองวัดไข้และอาการเสี่ยงก่อนเข้าสถานศึกษา มาตรการข้อที่ 2 สวมใส่หน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าตลอดเวลาเมื่ออยู่ในสถานศึกษา มาตรการข้อที่ 3 ให้มีจุดบริการล้างมือด้วยสบู่หรือเจลแอลกอฮอล์อย่างเพียงพอ มาตรการข้อที่ 4 จัดให้มีการเว้นระยะห่าง มาตรการข้อที่ 5 ทำความสะอาดพื้นผิว มาตรการข้อที่ 6 ลดความแออัดไม่จัดกิจกรรมกลุ่ม ทั้ง 5 มาตรการนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทบทวนกันดูว่าคณะเราโรงเรียนจำได้ไหมครับ มาทวนกันดูที่รูปนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดที่รูปให้นะครับ พูดก่อนนะครับ มาตรการที่ 1 นะครับจะเลยเป็นรูปนะครับ มาตรการข้อที่ 1 อะไรเอ่ย ครับ ตรวจวัดอุณหภูมิครับ มาตรการที่ 2 ทุกคนจะต้องสวมหน้ากากครับ มาตรการข้อที่ 3 ทุกคนจะต้อง ล้างมือครับมาตรการข้อที่ 4 เว้นระยะห่าง มาตรการข้อที่ 5 ต้องทำอะไรบ่อยๆครับ ทำความสะอาดบ่อยๆมาตรการข้อที่ 6 ไม่อยู่ใกล้กันนะครับงดความแออัดนะครับ ทั้ง 6 ข้อนะครับ ทั้ง 6 มาตรการที่เราได้กำหนดขึ้นมานะครับ ก็มีวัตถุประสงค์เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของ โรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนานะครับ มาดูในรายละเอียดนะครับว่ารายละเอียดนั้นแต่ละมาตรการมีวิธีการดำเนินการอย่างไรนะครับของโรงเรียนเรานะครับ มาตรการข้อที่ 1 มีมาตรการการคัดกรองวัดไข้และอาการเสี่ยงก่อนเข้าสถานศึกษา ครูนักเรียนบุคลากรและผู้มาติดต่อราชการทุกคนจะต้องผ่านการคัดกรองนะครับ 1.1 ต้องผ่านการตรวจวัดอุณหภูมิหากเป็นไข้ไม่สบายให้หยุดเรียนทันทีและแจ้งให้สาธารณสุขทราบนะครับคือ 37.5 ขึ้นไปนะครับ มาตรการ ข้อที่ 1 1.2 นะครับ สวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าก่อนเข้าโรงเรียน มาตรการข้อที่ 2 สวมใส่หน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าตลอดเวลาที่อยู่ในสถานศึกษา ครูนักเรียน บุคลากรและผู้มาติดต่อราชการทุกคนต้องสวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้า ตลอดเวลาเมื่ออยู่ในโรงเรียนนะครับ มาตรการข้อที่ 3 ให้มีจุดบริการล้างมือด้วยสบู่หรือเจลแอลกอฮอล์อย่างเพียงพอ 3.1 ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์เจลก่อนเข้าห้องเรียนทุกครั้ง คุณครูก็จะตั้งไว้ที่หน้าห้องนะครับ 3.2 มีอ่างล้างมือและสบู่เหลวไว้บริการทุกอาคารเรียนและโรงอาหาร มาตรการข้อที่ 4 จัดให้มีการเว้นระยะห่าง นะครับสำหรับการจัดที่นั่งนะครับ จัดโต๊ะนักเรียนนะครับ 4.1 นะครับ ให้ห่างกัน 1.5 เมตร 4.2 เรียนในห้องเรียนตลอดทั้งวัน มาตรการข้อที่ 5 ทำความสะอาดพื้นผิว ที่เราใช้ร่วมกันนะครับ เราจะต้องทำความสะอาดบ่อยๆนะครับ 5.1 ทำความสะอาดพื้นผิวและสิ่งของที่ใช้ร่วมกันนะครับ เช่นโต๊ะเก้าอี้ ราวบันไดนะครับ พื้นที่เราสัมผัสต่างๆนะครับ 5.2 ให้นักเรียนนำช้อนส้อมแก้วแปรงสีฟันยาสีฟันผ้าเช็ดหน้ามาใช้ส่วนตัว และมาตรการข้อ ที่ 6 นะครับ มาตรการสุดท้าย ลดความแออัดไม่จัดกิจกรรมกลุ่ม 6.1 เราจะต้องกระชับเวลาในการทำกิจกรรมหน้าเสาธง 6.2 งดกิจกรรมการแบ่งกลุ่มย่อยการเรียนการสอน 6.3 เหลื่อมเวลาในการรับประทานอาหารนะครับ ทั้ง 6 มาตรการนี้เป็นมาตรการที่โรงเรียนบ้านวังปะโดได้ ดำเนินการ จัดทำขึ้นมาเพื่อเป็นการป้องกันการติดเชื้อไวรัสโคโรนา นะครับฝากไปยังลูกนักเรียนคุณครูผู้ปกครองนะครับ ร่วมด้วยช่วยกันดำเนินการตามมาตรการเพื่อความปลอดภัยของพวกเราทุกคนนะครับ ช่วยกันนะครับสำหรับวันนี้ขอขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ